อย่าลืมนัดกันนะครับคุณผู้ชมครับแฟนๆของมวยไทยไฟท์เจอกัน ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ที่ไหนเนี่ย
ปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับไปเจอให้ได้นะครับใครที่เป็นแฟนของนักมวยไทยไฟท์ทุกคนรับรองว่ามันดุเดือดสะใจกันเหมือนเดิมแน่นอน
ครับผม เอางี้ดีกว่าทำนายดีกว่าเก้าคู่จะน็อกกี่คู่
เอ่อเจ็ด เพราะครั้งที่แล้วก็เจ็ดเหมือนกัน
เออ
เพราะว่าสวมนวมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแต่ว่ารับรองว่าคาดเชือกเนี่ยโอ้โห ยกหนึ่งอ่ะผมว่ายกหนึ่ง
ผมว่ามีน็อกแปด
อ่ะ
เนี่ยน็อกหนึ่ง
พูดทำไมล่ะโถเอ้ยจะแดดไม่พูดทำไมพิธีกรไม่เกี่ยวเขาให้ไปดูนักมวยกันนะดูนะว่านักมวยไทยไฟท์ของเรานะครับจะมาลุยกันแบบสะใจขนาดไหนแล้วก็ชาวระยองนะครับเตรียมเจอให้ดีๆทั้งเป๊กทั้งเดี่ยวแล้วก็ทีมไทยไฟท์เนี่ยเดี๋ยวพุ่งไปเจอคุณที่ระยองที่ปลวกแดงแน่นอนครับ
เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ครับผม ครับผม ครับผมมาเจอกันเยอะๆนะครับ
เจอกันกับไทยไฟท์คาดเชือกสังเวียนเลือดของตัวจริง